จากหน้าไพ่นะคะ ก็จะมีเป็นดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะแล้วก็มีเป็น น้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ อันนี้ไม่มีธาตุไฟนะคะ เด่นๆเนี่ยนะคะก็จะมีเป็นวันเสาร์มีพฤหัสนะคะมีศุกร์นะแล้วก็มีเสาร์มีอาทิตย์นะราศีเด่นๆอ๋อมีพุธอีกนะพุธพฤหัสเสาร์พุธพฤหัส ศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะแล้วก็ มีเป็น ราศี พฤษภนะ ราศีกันย์แล้วก็ราศีธนูนะก็จากหน้าไพ่รวมๆนะคะอันนี้ก็มีเป็น ดินน้ำลมแต่ไม่มีธาตุไฟเท่านั้นนะจาก รวมๆเนี่ย Magician จะเป็นลักษณะของ ก็ณตอนนี้นะ Hangman ห้อยหัวอยู่นะเขากำลัง คิดอยู่นะคือคิดแต่ยังไม่ได้ทำนะตีลังกาคิดนะยังไม่ได้ตื่นรู้ด้วยนะก็คือWheel of Fortune นะเขามีความรู้สึกว่านะตอนนี้นะมาทั้ง Hierophant นะคะกับ Wheel of Fortune นะเขารู้สึกว่าณตอนนี้คือเป็นเรื่องของคุณล้วนๆนะก็คือมีความรู้สึกว่ามันเป็นกงล้อโชคชะตาเป็นโชคชะตานะเขาคิดว่าคุณเป็นคู่เขานะคะเนี่ยแต่ไม่รู้คู่จริงหรือเปล่านะคะก็ Hierophant เป็นคู่แต่งงานคู่บุญอะไรพวกนี้นะคู่บุญคู่บารมีหรือว่าสำนึกผิดได้แต่มันมาอยู่ข้างล่างนะคะมาขยายแสดงว่าเขาคิดว่าคุณเป็นคู่เขานะก็คือมันเป็น Destiny นะเป็น Wheel of Fortune กงล้อแล้วก็เขาก็คิดนะว่าทำยังไงถึงจะได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเหมือนอดีตได้นะก็ณตอนนี้กำลังวางแผนคิดอยู่นะคือ Magician นี่เป็นพวกฉลาดแกมโกงวางแผนอยู่แล้วก็คิดอยู่นะว่าทำยังไงถึงจะได้กลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะเขาคิดว่าคุณน่าจะเป็นคู่เขานะเหมือนกับว่ายังนึกถึงอยู่อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ Hermit นะคือแอบส่องนะดูนะไพ่ส่องมาเพียบเลยนะนี่ก็ The World นะคะก็โอ้ลืมปิดจะโดนไหมเนี่ยเซนเซอร์ อันนี้นะก็เป็น The World นะ The World ก็จะเป็น นะถ้าปิดไม่ได้ก็ นี่นะก็ The World แล้วก็คือเป็นคนไกลคนต่างแดนได้นะก็เป็นคนที่เคยจบไปแล้วได้นะ move on นะ move on ไปแล้ว move เพื่อเริ่มต้นใหม่ได้เพราะมันเป็นวงกลมหรือไม่ก็ เขาอันนี้แทนไพ่พวกโซเชียลส่องได้นะทั้ง move on ก็ได้ move on เป็นวงกลมแล้วก็เป็นโลกทั้งใบแล้วก็ยังหมายถึงการมี action ทางการสื่อสารออนไลน์นะคะแชทโซเชียลอะไรพวกนี้ได้นะแล้วนี่คือไพ่ส่องเต็มๆนะแอบส่องมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่คิดผูกมัดนะคะเพราะว่าเป็น The Fool ขึ้นนะคะก็คือ นึกถึงนะแล้วคิดว่าเป็นคู่นะแต่ตัวเองยังรักอิสระนะคะไม่ได้พร้อมที่จะ ผูกมัดนะคะก็เลยสี่ดาบมีแต่ส่องส่องส่องแล้วก็เงียบส่องแล้วดูลาดเลาอยู่นะส่วนนี้ก็คิดแผนอยู่นะห้าเหรียญก็คือ ห้าเหรียญนี่เป็นลักษณะของเหงาเศร้านะแล้วก็ขาดการเติมเต็มนะคะคือตัวเองก็เหงานะคะอยากจะ มีคนของตัวเองนะก็คือ The Sun นะคุณเป็น The Sun เป็นเหมือนแรงบันดาลใจ inspiration หรือว่าเป็นที่หนึ่งในใจนะเพราะยังมี Empress มาด้วยนะ ก็ถ้านึกถึงอดีตเขาก็มีความเสียดายเสียใจอยู่นะเนี่ยถ้วยล้มลงห้าถ้วยนะคิดถึงเสียดายเสียใจนะก็ไม่ได้ทำอะไรนะแต่คิดว่า อยากจะมาพูดคุยนะคะสามเหรียญนะมี third party ได้อาจจะอยากให้ มีโอกาสได้กลับมาคุยกันในเรื่องการงานการเงินก็ยังดีนะหรือเป็นเพื่อนก็ได้นะก็คิดที่อยากจะให้มันมี การ balance ความสมดุลหรือคิดที่จะปรับปรุงตัวนะเพราะเขารู้สึกว่าคุณเป็น Empress นะคือเป็นคนที่เรียกว่ารับได้ทุกสภาพของเขานะไม่ว่าเขาจะเลวจะดีหรือว่าปากไม่ดีนะก็เป็น Empress นะคะที่หนึ่งเลยนะก็ตัวแม่ตัวมัมนะคะก็ระวังมีเกณฑ์ตั้งครรภ์นะถ้าเป็นไพ่ Empress ขึ้นนะ แปดดาบนะอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคือ เหงานะคิดว่าต้องง้อต้องตามแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงเริ่มยังไงครับเพราะว่าอาจจะห่างกันไปนานแล้วนะเพราะว่ามี Hermit ขึ้นต้องเกิน10ปีแน่นอนนะไม่5ปีก็10ปีนะหรือ8ปีขึ้นไปนะถ้า Hermit ขึ้นมันไม่ได้เป็นหลักเดือนนะ หลายปีเลยค่ะเพราะว่าเป็นไพ่ฤาษีนะคะ นี่ค่ะถ้วยนะตอนนี้ก็ไม่ได้สนใจใครเลยนะเพราะว่ายังอึดอัดแล้วก็คิดแต่เรื่องของคุณนะว่าทำยังไงถึงจะได้กลับมาเพราะว่า เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเดียวที่เขายังรู้สึกนึกถึงอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ ดีที่สุดกับเขานะเขาก็เลยรู้สึกว่าน่าจะเป็นคู่เขาอันนี้คือเขาคิดนะคะแต่ว่าจากที่ไพ่ขึ้นเนี่ย ก็เป็นเหมือนกันนะอาจจะเป็นออกแนว วิบากกรรมหรือเป็นกรรมก็ได้นะก็เลยต้องมาเจอกันนะแต่ว่า มันมี Hierophant แสดงว่าเป็นคู่ได้นะเป็นคู่บุญคู่แต่งงานได้เหมือนกันนะคะก็ณตอนนี้ให้รู้เหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่เราคิดแล้วก็คิดที่จะวางแผนมีแต่ความคิดนะ แต่ยังไม่มีไพ่ action สักใบนะคะก็คือเป็นไพ่คิดอย่างเดียวนะคิดแล้วก็มานั่ง เสียใจอันนี้ก็เหงานะอันนี้ก็ไม่สนใจใครแต่ตัวเองก็เศร้าอยู่นะเศร้าแล้วก็นึกถึงนะก็มันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วนะแต่ว่าเขายังคงนึกถึงและยังคิดอยู่นะว่าทำยังไงได้กลับไปนะตอนนี้ก็เลยได้แต่แอบส่องคุณ ไกลๆระยะไกลๆอาจจะอีกซีกโลกก็ได้หรือไม่ก็ ส่องอยู่ในประเทศเดียวกันเนี่ยค่ะแต่ว่าแอบดูมานานแล้วนะ ก็อาจจะดูว่าคุณมีใครหรือเปล่าหรือโสดหรือเปล่าเท่านั้นเองนะก็จากหน้าไพ่รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ